อยากเป็นคนมั่นใจคุณทำได้ทันทีนะคะ นั่นก็คือการชื่นชมตัวเองแล้วก็เห็นข้อดีของตัวเองนั่นเองนะคะ ก่อนอื่นเนี่ยนะต้องขอบอกก่อนเลยนะคะว่าความเข้าใจผิดๆนะคะของคนทั่วไปในเรื่องของ self-esteem ใช่ไหมคะ self love นะคะที่บอกว่าชื่นชมตัวเองรักตัวเองนะคะ เห็นข้อดีของตัวเองเนี่ยบางคนบอกว่ามันมั่นหน้ามั่นโหนกเกินไปใช่ไหมคะบางคนก็บอกว่าเอ้ยมันหยิ่งหรือเปล่านะคะมันทำตัวเหมือนแบบว่าโอ้โหนะคะดูเวอร์หรือเปล่านะคะดูแบบว่ามั่นมั่นใจเกินอะไรอย่างเงี้ยนะคะแล้วสุดท้ายเนี่ยพอเราเข้าใจแบบนั้นนะคะหลายๆคนก็แบบว่าเออถ้างั้นก็ไม่เอาก็ได้นะคะแบบรู้สึกผิดรู้สึกผิดนะคะกลัวคนอื่นเขาจะมองว่าเราเนี่ยมั่นเกินไปนะคะสุดท้ายแล้วโดยเฉพาะคนไทยนะคะยิ่งจะรู้สึกว่า เราก็เลยไม่กล้านะคะที่จะเผยศักยภาพตัวเองออกมานะคะแล้วสุดท้ายไม่กล้าที่จะกลายเป็นคนมั่นใจเพราะว่ากลัวคนอื่นมองว่าเราเนี่ยมั่นเกินไปนะคะแต่จริงๆแล้วเนี่ยคนที่มั่นใจในตัวเองแล้วก็รักตัวเองจริงๆเนี่ยนะคะเขาจะไม่รู้สึกว่า ฉันเนี่ยเหนือกว่าคนอื่นนะคะแล้วก็คือไม่ได้มองตัวเองว่าเหนือกว่าคนอื่นนะคะแล้วก็คนอื่นต่ำกว่านะคะในขณะเดียวกันเขารักและชื่นชมตัวเองเห็นข้อดีของตัวเองเขาก็ มองว่าคนอื่นเนี่ยนะคะก็เป็นคนที่มีคุณค่าในตัวของของของตัวของเขาเองเหมือนกันนะคะแต่ไม่ได้หมายความว่ามองเห็นข้อคนอื่นดีนะคะแต่ว่าตัวเองก็แบบด้อยมากฉันด้อยค่ามากแต่คนอื่นนี่ดีอะไรอย่างเงี้ยนะคะอันนั้นก็ไม่ใช่เหมือนกันนะคะไม่ได้มองคนอื่นว่า ว่าต่ำกว่าแล้วก็ไม่ได้มองคนอื่นว่าสูงกว่าแต่ในขณะเดียวกันถ้าสมมติว่าคนที่รักและก็เห็นคุณค่ามั่นใจตัวเองชื่นชมตัวเองเนี่ยนะคะ ยอมรับว่าตัวเองเป็นคนที่ เป็นความมหัศจรรย์นะเป็นคนที่มีคุณค่าหนึ่งคนเราก็จะมองเห็นคนอื่นมีคุณค่าเช่นเดียวกันนะคะนี่แหละคือคนที่มีความมั่นใจนะคะแล้วก็เห็นคุณค่าในตัวเองที่แท้จริงนะคะแล้วก็คุณสามารถทำได้นะคะทุกคนสามารถทำได้ไม่ใช่ไม่ใช่เรื่องผิดนะคะอย่าไปรู้สึกผิดว่าเอ้ยเรามั่นหน้าเกินไปหรือหรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ยมันจะทำให้คุณอดที่จะขยายศักยภาพตัวเองนะคะจะอดที่จะเปล่งประกายแสงสว่างของคุณนะคะยกตัวอย่างเช่นอ่ะมีคนมาชมคุณว่าวันนี้อุ้ยทำไมแต่งตัวสวยจังเลยนะคะทำไมคุณอ่าเนี่ยดูดีนะอะไรเงี้ยบางคนนะคะโดยเฉพาะคนไทยที่หน่อยบอกไงคือแบบไม่ไม่ใช่หรอกไม่ใช่หรอกฉันเนี่ยโอ้โห ไม่สวยหรอกฉันก็แบบนู่นนี่นั่นใช่ไหมคะหาข้ออ้างมาเพื่อที่จะไม่ยอมรับคำชมนี้เพราะว่ากลัวว่าคนอื่นว่าเราจะแบบ มั่นหน้าอะไรอย่างเงี้ยแต่จริงๆเราไม่ใช่นะคะเราก็แค่ขอบคุณไปใช่ไหมคะนี่แหละคือความมั่นใจนะคะเพราะว่าเราเห็นข้อดีตัวเองในขณะเดียวกันเราก็เห็นคนอื่นดีด้วยนะคะก็ จงเป็นคนมั่นใจนะคะชื่นชมแล้วก็เห็นข้อดีตัวเองนะคะสำหรับวันนี้ขอบคุณค่ะ